นายฟลังส in oh, no. yeah, yeah. ิส no ู้โตอเอฟลังเลยไปส้อ๋อสมายเลสฟรั่วายเย็นนี่นิ่ฟรังไม่ไ้ส้รรอฟลังสเองยังเอามโรนย่างรปฟลังยังคิดเชวนย่างส้น้ำสน้ำอ๋อลุเดเลสคลอสคลอสลุ์กาลอสรปฟลังมากไม่ดีขับรขับเออรถกปอกโอรถกปอกโอเฮ้ยยังเกือตาไม่ขับยังเกื เอ้าตาไม่ก้อยครับสลุดหะรถเกียร์ฮะเอ้ยมม่ไปไหนกลางโอนนองขับรถสิงเตียงยังกี่กันน oh, ั่นมันเปื้อนงั่งวายตาไี่เนงกันนี่ยปิ้นปิ้นปิปินกระทษตาลงตาลงมันยังตงมัยังตงยังตงลีกิตุซองเนลิกิตุสองเนี่ยตาไอตุสองมาโอ้โหใยญ่เนี้ยให้เนี่ยไม่ยูรใยเนี้ยยยูยูอยู่กับใรย่งกุตียเฮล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 นี่เว้มีเกมเปืดอนครับแม่นักตา มึงเซเล็กหนึ่งเซเล็กหลยโกแรกแถวว่าฮะแยงแตอมได้ยอมนะได้ยอมแนวลงกิกิกิแย่งเกิดตาหมอกแยงขันตาเมื่อเปิดคาบแหละตาอันดูดละดูดอิมรอดเมื่อุกละดูดอันนี้ไแย่งไเปิดตานี่ยมีก็ยอดแถวว่านะมันก็ยอดแถวว่ากยอดแท้นะมึงเซเล็กนึ่งนี่ยมตะืมึงก็เซเล็กหนึ่งอดเอิมม่ดทุนมึงเซเล็กเซเลาการตมึงเล็ก่เล็กอ เยอโอ้ยเสิร <gehört> ์ฟก่อนเนี่ยยอดเทียงเปรียงเราเนี่ยกาดต้เคลื่อนเสียลซีเรียลห้านมเคลื่อนซีเรียลนึ่งโรยหมดเคลื่อนห้าไปลากโอ้หมูเท้า